สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีละครสั้น FC เรื่องจน vs รวย ใช่ เรามีเพื่อนจน หรือว่าเรามีเพื่อนรวย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ อยู่กลุ่มไหนดีนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่มาจากม.6/5 นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะให้พี่ปายกับพี่ปอนนะคะ มารับสมัครเชียร์ลีดเดอร์ ใครอยากเป็นก็ยกมือได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ปายกับพี่ปอนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปายจะเป็นคนเลือกเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะสมัครก็ยกมืออีกได้นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเริ่มรับสมัครกันนะจ๊ะ ต้องบอกกฎกติกาก่อน ในการเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะจ๊ะทุกคน ต้องออกค่าชุดกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่เลือกใครแล้ว ไม่สะดวกเรื่องค่าใช้จ่าย ก็บอกได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเลือกกันเลยดีกว่า ใครอยากเป็นยกมือขึ้นสิคะ
ฉันอยากเป็นแต่ฉันไม่มีเงินน่ะ
กลุ่มเราเป็นกันยกแก๊งเลยนะ ถ้าพี่เขามาแล้วก็ บอกด้วยว่าเอา
มาเลยจ้า ว่าไงจ้า เชอรี่ จะเป็นหรือเปล่าหึ
เป็นสิคะพี่ แหม นานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง หนูเต็มที่อยู่แล้วค่ะพี่
โอเค เราได้หนึ่งคนแล้วนะจ๊ะเชอรี่ ไอ้ละจ๊ะ ว่ายังไง เอาไหม
แหมพี่คะ เชอรี่เป็น หนูก็ต้องเป็นสิคะ อยู่แก๊งเดียวกันแท้ๆ เป็นค่ะ
จ้า แม่แกงน้ำแข็งใส โอเคนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็สองคนแล้วนะ ไปคนต่อไปเลยจ้า น้ำหวาน ไม่ต้องบอกก็รู้ เอาใช่ไหมจ๊ะ พอแก๊งเธอก็เอาหมดแล้วนี่ เอาหรือเปล่าจ๊ะเธอน่ะ ไม่ค่ะพี่ โอเค โอเค โอ้โห ผ่านฉันไปเฉยเลยเหรอเนี่ย เธอก็คงจะด้วยใช่ไหมขนมปัง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไปหาพี่ด้วยนะหมดคาบเนี้ย ที่ชมรมชงชานะจ๊ะ พี่จะรออยู่ เราจะได้คุยรายละเอียดกัน โอเคจ้ะน้องๆทุกคน พี่ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เจอกันนะจ๊ะสำหรับใครที่จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะจ๊ะ ไปเถอะปอน ขอบคุณมากนะจ๊ะ พี่ไปแล้ว ขอบคุณนะคะคุณครู ดีเนาะ ใช่ เราบอกเงื่อนไขไปเลย พอบางคน มาสมัคร ซ้อมไปก็แล้ว แต่พอบอกว่าเสียค่าชุด ก็ไม่ยอมออก เสียเวลามากเลยอย่างเงี้ย สู้เราบอกไปเลยดีกว่า ว่าต้องเสียค่าใช้จ่าย จะได้ไม่มีปัญหาที่หลัง เนาะปะเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมของดีกว่า ได้มาแค่4คน ก็น่าจะพอแล้วนะ เพราะปีนี้เราไม่ต้องการเยอะ น้อยๆ แต่เน้นคุณภาพ ใช่ ถ้าอย่างนั้นปีนี้เราจัดอลังการไปเลยก็แล้วกันนะ เพราะดูท่าทางแล้ว พวกเขาก็น่าจะรวยอยู่นะ ฉันว่าเรื่องชุดคงไม่มีปัญหาหรอก ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราก็จัดเต็มไปเลยก็แล้วกัน ว่าแต่ครั้งนี้เราจะเอาแนวไหนดีล่ะฮะ เอามาหมดทุกแนวแล้วนะ หรือใส่ชุดไทยดีอะแต่จะเต้นได้หรือเปล่า งั้นเป็นชุดราตรีไหมออกแนวเจ้าหญิง มาจ้าทุกคน พี่อยากจะถามความคิดของพวกเธอ ว่าอยากจะได้ชุดแบบไหนกันหรอ จะเอาเป็นแบบแนวสาวออฟฟิศไหม ก็ดูน่ารักดีนะ หรือว่าแนวเจ้าหญิงแบ๊วๆ หรือจะเป็นชุดเมดดีล่ะ พวกเธอว่ายังไง อยากแต่งแบบไหนล่ะ แต่งแบบไหนก็ได้ค่ะพี่ เอาตามพี่เลย แต่ขอน่ารักน่ารักนะคะพี่ ฟูฟูเฮ้ย ออกแนวเจ้าหญิงก็ดีนะคะพี่ ทำไมเหรอยายเมย์ เธออยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ เธอก็รู้นี่ ว่าพวกเราบ้านจนจะตาย จะเป็นได้ยังไง มันก็จริงนั่นแหละ แต่สักครั้งหนึ่งในชีวิต ฉันก็อยากเป็นนะ เฮ้ย เบื่อจังเลย ทำไมเราไม่เกิดมารวยกันบ้างนะฮะ ว่าไหมล่ะ มีนา อ้าว ถ้าอย่างนั้น พี่ว่าจะเอาแนวชุดสไตล์เจ้าหญิงอย่างที่น้องบอกนะ เป็นชุดชั้นๆ ถ้าอย่างนั้นชุดก็จะแพงหน่อยนะ พี่ว่าสัก 4,500 โอเคหรือเปล่า พวกเธอไหวหรือเปล่าฮะ 4,500 รวมแต่งหน้าทำผมด้วยนะ ถ้าใครไม่ไหวก็บอกได้นะ เข้าใจไหม
ไหวสิคะพี่ สู้ตายอยู่แล้ว
ดีมากเลยจ้า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ จะไปดูว่าครูผู้สอนมาหรือยัง พวกเราต้องปังปุริเย่แน่ๆเลยจ้า อยู่ก่อนนะ
มินเนี่ยน เธอว่า 4,500 แพงหรือเปล่าชุดน่ะ ยังไม่เห็นด้วย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่ได้เห็นชุดเลย แต่ถ้าเขาบอกว่าสวยก็ต้องเป๊ะนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก เนาะ
โอ้โห อิจฉาพวกหล่อนจังเลยเนาะ ตั้ง 4,500 แน่ เป็นเราเอามาโรงเรียนได้ตั้งหลายวัน
ถ้าอย่างนั้นเธอก็รีบเก็บเงินสิ ปีหน้าเธออาจจะได้ก็ได้นะ เก็บเงินตั้งแต่วันนี้ เข้าใจหรือเปล่า ฮะ โห ได้มาวันละ50 บาท เก็บยังไงให้มันได้ตั้ง 4,500 แล้วเนี่ยฮะ โอ้ย อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์อ่ะ ถ้าฉันรวยก็คงจะดีสินะ ว่าหรือเปล่าฮะมีนา ก็คงอย่างนั้นแหละ แหม ทำใจเถอะน่า เราไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันดีไหมอะฮะ กินอะไรอร่อยอร่อยน่ะ กินอะไรล่ะ ฮะ ที่มันอร่อยอร่อยน่ะ ได้มาแค่50 บาท จะเหลืออะไรกินตอนเย็นล่ะฮะ เราไปกิน KFC กันไหมล่ะ ฮะ คนละครึ่ง ดีหรือเปล่า แหม เธอก็ต้องมีเงินเก็บบ้างละน่า นะไปกิน KFC นะ เดือนนี้เรายังไม่ได้กินเลย โห ชุดหนึ่งก็เกือบ100แล้วว่ะ ไม่เอาหรอก ฉันว่าไปกินข้าวไข่ข้างหน้าโรงเรียนดีกว่า อร่อยจะตาย ไปเถอะนะ ได้ข่าวว่ามีสูตรใหม่มาแล้ว ถูกด้วย หรือเธอจะกินตีนไก่ย่างล่ะหืมอันละ5 บาทเอง เอาไหมตีนไก่น่ะ หรือว่าจะกินลูกชิ้นยืนกินดีล่ะ ได้ข่าวว่าดังมากเลยตอนเนี้ย ไปป่ะฮะ ไปไหมลูกชิ้นยืนกินไม้ละ5 บาท เอาไหม กินอะไรก็ได้ เฮ้ย ขอให้มีเธอเป็นเพื่อนก็พอ เราก็คบกันแบบจนๆนี่แหละเนาะ แต่ก็มีความสุขดีใช่ไหมล่ะ ปะ ถ้าอย่างนั้น เธอเลี้ยงฉันหน่อยสิ เลี้ยงอะไร ตะกี้ยังชวนกิน KFC อยู่เลย เธอนั่นแหละต้องเลี้ยงฉัน มาด่วน เร็วๆ โห ไข่เจียวบุฟเฟ่29 บาท ถ้าเราไม่เอาแบบบุฟเฟ่ มันก็แค่10 บาทเองนะ เอาคนละฟองก็แล้วกันเนาะ พี่คะ เอาแบบไม่บุฟเฟ่ค่ะ ที่หนึ่งได้ยินว่ามีสูตรใหม่ด้วยเหรอคะพี่ ข้าวห่อไข่นะคะ
มี 10 บาทเอง รับนะ
จ้า ฉันเอา2 อันเลยนะจ๊ะพี่ ขอซอสเยอะๆด้วยล่ะ มีแตงกวาไหมอะพี่
อ๋อ อยากได้แตงกวาเหรอ เดี๋ยวแถมไปให้นะ โอเค โอเค
นี่ได้แล้ว กินสิ น่าจะอร่อยมากเลยนะ ข้าวหอมมากเลย และข้างในก็มีไข่ฟินสุดๆไปเลยอะพรุ่งนี้เรากินตีนไก่กันไหมฉันอยากกินตีนไก่ย่างน่ะ เอาไหม
ได้สิ
จริงสิ วันนี้ซ้อมกันเหนื่อยมาก เราไปกินอะไรกันดีล่ะฮะ ว่ายังไง ฉันอยากกินพิซซ่าน่ะ
ฉันอยากกิน MK ฉันอยากกินหมูกระทะ
โอ้โห พวกเธอแต่ละคนนี่นะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปกินบุฟเฟ่ต์กันดีกว่าเนาะนะ จะได้กินหลายๆอย่างเลยปะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ ไปกินจะได้กินหลายๆอย่าง โอเค ถ้าอย่างนั้นตกลงตามนี้นะจ๊ะป้าพวกเรา
เดี๋ยวไปถึงร้านเรามาเป่ายิงฉุบกันนะ ว่ามือนี้ใครจะเป็นคนออก ครั้งที่แล้วฉันออกอะพวกเธอกินกันแพงสุดๆไปเลยอะ เบื่อจังเลยอะดวงฉันไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
ครั้งนี้อาจจะเป็นยายพิมพ์ออกก็ได้ เธออย่าเครียดเลยนะแหม เล่นกันขำๆน่าคิดมากไปได้
ใช่ ครั้งนี้ต้องเป็นยายพิมพ์แน่ๆ <laughs> ไปพวกเราไปกินบุฟเฟ่ต์กันดีกว่า ฉันรักพวกเธอที่สุดในโลกเลยนะ เฮ้ยน่ารักจริงๆเลย
ไม่ว่าเราจะอยู่แก๊งไหน แก๊งที่จน แต่เราก็อาจจะมีความสุขในแบบนั้นได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะไปอยู่ในแก๊งที่รวย เราก็มีความสุขได้เหมือนกัน ทุกคนต่างก็มีเพื่อนในแบบของตัวเอง และเพื่อนๆล่ะคะ มีเพื่อนรวย หรือว่าเพื่อนจน